ไอ้หยองแหยงตัวผู้ อีทองแดง สายเงิน นี่สายทอง ตัวนี้ก็ชื่อสายทอง กินอิ่มแล้วเนี่ยวันเนี้ย กินอิ่มแล้ว นี่ กินอิ่มแล้วนี่ สายทองชื่อสายทอง อืม ตอนนี้สายทองก็ไข่ทุกวัน ไข่ทุกวัน อืมอืม อืม เชื่องมาก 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 อืม อืม สายทองก็อายุครบ สองปีแล้วนะเนี่ย อืม อืม ไข่ทุกวัน ได้กินไข่ทุกวัน เนาะ กินไข่ทุกวันเนาะ เลี้ยงดูกันไป เลี้ยงให้ตายจากกัน เนาะ หืม จริงไหมสายทอง จริงไหม หืม เลี้ยงแล้วมีความสุข อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขเนาะ อืม หอมไปที่หอมไปที่ หอมไปที่หอมไปที่ หอมไปที่นะอืม อืม หอมแก้มอีกทีนะ อืม อืม อืม